สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัส ต่าย LOFT Modify ครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งคันครับ ผลงานจากทางร้าน LOFT Modify ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับ ให้ลูกค้าไว้ตัดสินใจครับ คันนี้เป็น Chevrolet colorado ครับ จัดทรงอเมริกัน ดูไว้เป็นแนวทางครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีเชฟครับ พาดูรอบๆคันก่อนครับ แล้วค่อยไปลงรายละเอียดเรื่องล้อ เรื่องยาง เรื่องการจัดทรงครับ หล่อจริงๆเลย คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ล้อยางโช้คครับ ล้อเลือกใช้ของเอ่อ Aftermarket ครับ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ ครับ ออฟโรด นะฮะ ยางเราเลือกใช้เป็น ไซส์ สองแปดห้า ห้าสิบห้า ครับ ขอบ ยี่สิบ เป็นยางแอมไท เอ็ม ที ครับ มองจากมุมกว้างก็ปรับความสูงด้านหน้าครับ ด้านหลังความสูงเดิมครับ ด้านหน้าปรับความสูงขึ้นประมาณนิ้วครึ่งครับ ก็ ข้างในก็โช้คเป็น cross bridge monotube ครับ เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของซันฮะ ปรับความสูงขึ้นครับ ด้านหน้าเป็น strut ก็จะประมาณนี้รอ มีการเคลียร์ซุ้มด้านหน้าเก็บงาน นะฮะ ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าจะใส่ล้อแนวนี้ครับ ต้องมีการปาดต้องมีการตัดแต่งครับ อันนี้ก็อยู่ที่งานว่าของใครจะ ทำได้เนียนนะครับ ก็ ลองดูของเราไว้พิจารณาครับ เพื่อนๆท่านใดมีเชฟก็ติดต่อมาได้ครับ อันนี้เป็น reference ให้เพื่อนได้ อยากได้ทรงนี้แนวนี้ คันนี้ก็ คอสอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทครับ อันนี้โช้คลูกค้าไปใส่เองแล้ว ก็ไม่ได้มีเรื่องโช้ค แต่ถ้ามีโช้คขึ้นมาด้วยก็น่าจะจบประมาณแสนกลางๆนะครับ อยากได้แนวนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ ที่ LOFT Modify ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับ เต้ LOFT Modify ครับ ก็เบอร์ผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด ครับ ต่าย LOFT Modify หรือสอบถามมาทางเพจก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช LOFT Modify นะครับ มีคำถามก็สอบถามมาได้ วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมี ยี่ห้อใหม่ๆ แบรนด์ใหม่ๆ มาทำ เดี๋ยวเราเอามาให้ชมกันอีกครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ